เอามาลงทุนขายของดีกว่า
อ่าอ่าลงทุนขายของไม่ว่าขายของอะไรมันขายได้ทุกอย่างแหละ
อืม
ครับ
มันอยู่ที่ความพยายามของคน
โอ้มีป้ายด้วย
เขียน ไม้ละไม้สิบบาท ช่างปันผมเป็นกับเป็นเป็นช่างทำพวกโต๊ะพวกทำอยู่มากลูกชายผมก็ทำ
ช่างปัน
เออ
อืม
ทีนี้ก็รับต่างเขาทำเนี่ย
ได้เงินหมื่นแล้วเราคิดอยู่นานไหม
ก็คิดก่อนนั้นแล้ว
อ๋อ คิดก่อนที่จะได้เงินแล้วใช่ไหม
คิดมาก่อนจะได้เงินหมื่นแล้วจะได้ไม่ได้ก็ไม่รู้แต่เราก็จะหาคิดว่าจะเล่นอย่างนี้แบบว่ามันก็จะต่อ ต่ออาชีพของเราไง
อืม
อันนี้ก็คือรอให้น้ำมันร้อนก่อนใช่ไหมคะ
เออมันร้อนหน่อย
อืม
โอ้มันต้องมีตัวนั่นของมัน
อืม อืม พอใส่ไข่แล้วก็ใส่ไส้กรอกลงไปเลยใช่ไหมคะ
คือเด็กๆมันยืนรอคอยเลย
ล้นล้น หนูนี่นี่เอาเท่าไหร่นะหนู อ่า ขอฝากฝากไว้กับที่คนที่ชมชมว่ายังไงก็อย่าเอาเงินหมื่นไปศูนย์เปล่าหรือไปกินเหล้าอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหลืออะไรเลย
อืม อื
เออถ้าตัวนี้เรายังจะเหลือ
ม
เอามาลงทุนขายของดีกว่า
เออเออลงทุนขายของไม่ว่าขายของอะไรมันขายได้ทุกอย่างแหละ
อืม
ครับ
มันอยู่ที่ความพยายามของคน
อืม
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 ถ้าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่น
ครับ
อือฮึ
ครับ
เออ
เงินหมื่นก้อนเนี้ยคุณลุงเอามาซื้ออะไรบ้างคะลองอบอกหน่อย
เราให้ ก็ซื้อพ่วงครับซื้อพ่วงกับไอ้เครื่อง
ครับอืม
อ๋อเครื่องทำไข่ม้วน
อ่าเครื่องทำไข่ม้วน
เครื่องเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่
เครื่องตัวนี้ห้าพัน
ครับ แล้ว
อืม
อ่าตัวนี้พ่วงก็
พ่วงเท่าไหร่
มันกว่านั้นไปแล้วคือว่าพ่วงก็
อ่า
ใช้เงิน
สามพัน
อ่า
ใช้เงินที่เรามีอยู่
แล้ว สามพันห้าตัวนี้
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้ก็สามพัน
คือใช้เงินเก็บเพิ่มบวกไปด้วยอ่า
ก็สามพันสี่ อ่าบวกไปด้วยอ่ามันก็จะได้
อืม
คือหมื่นหนึ่งก็คืออยู่ในอุปกรณ์เลย
มาออกนี้ อ่าอยู่ในอุปกรณ์เลย
ครับ แล้วลุงไป อ่า คิดค้นสูตรไข่ม้วนมาจากที่ไหน ยังไง
มันก็คือว่าไปดูทาง YouTube มั่งทาง เน็ตทางเฟซ
อืม
เฟซของเรามีที่เราเฟซดูแล้วดูก็
ครับ
อืม
คนไหนมันเขาขายขายตามเด็กโรงเรียนมันขายพอได้ก็โอเคตัวนี้มันได้กำไรน้อยแต่มันก็ มันก็ได้ถ้าขายได้หมดตั้งแผงก็มันอยู่เดี๋ยวประมาณ เก้าสิบกว่าบาทแผงกำไร
อืม
อืมอืม
นะเก้าสิบบาทจะไม่รวมอย่างอื่นนะ
ครับ
อืม
อ่าแผงก็อยู่ประมาณเก้าสิบบาท
ก็พอใช้ชีวิตไปอยู่ได้มีรายได้เนอะ
อ่า อ่า อ่ามีรายได้อยู่แล้วก็เราไม่ไม่ไม่อดไม่จน
อ่า ครับ
แล้วไม่เป็นหนี้ใครอีกแล้ว
อืม
ครับ